Excuse me.
ปัญหาวะ
Why you put that mask on, son?
เสือกเหรอ วะ
Ain't you got nothing better to do?
ทำไมวะ
Hey, what?
Steer clear of him. He's nothing but trouble.
ชี้ปืนเลยกูเหรอวะ
I've fallen and I can't get up.
ใส่กูเหรอไอ้เหี้ย
Holy shit! Watch out.
Will you
Hi.
I don't know. Senseless.
รถสบ้านเหรอวะ
What in the hell?
ทำไมวะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ จะเอาเหรอ
Christ mercy, help me!
All right, we need some law here.
เสือก แทงแม่ง เพิ่ง รอก่อน มาคุยกันก่อนสันติวิธีอ่ะ สันติวิธี
Hey, I need a policeman! Got a real asshole for you to deal with.
Now, why would you put that mask on?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
คนนี้ไปอ่ะ ไปแล้วหมดธุระแล้วไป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 
Hey, come on now. Damn it all. Move yourself. There's...
Sweet Jesus! You aiming to rob someone? We'll see what the law has to say about this.
ในการอภัย ทุกสิ่งที่เขาทำ อาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ตาม ตายตาย ผมได้รับสารสืบมาว่า ผู้หญิงคนนี้โดนลักพาตัวมานะครับ
Oh my.
บ้า ผู้หญิง คุณผู้หญิงคุณใจเย็นก่อนนะครับ ผมมาช่วยแล้ว
10 seconds later.
เฮ้ยมึงตัวปลอมเหรอ มันหนีไปแล้ว เสือกนะครับ ระยะ200เมตรความเร็วลม5แล้วช่างแม่งเลย โอ้โห โดนธนูปักผมว่าน่าจะโดน คนป่ามา ยิงแน่ๆเลย คนบ้าจับธนูมายิงน่าสงสาร ไม่มีใครใช้ธนูแล้วสมัยเนี้ย เขาจะใช้แต่ปืนกัน ไม่ใช่พยานไอ้สัตว์ ไม่มีพยานรู้เห็น อ่ะ โอ้ยยิงปืนแก๊ปไม่ชวนเราเหรอโอ้โห เสียใจเนี่ย หมดยังวะ ใครเขายิงปืนแก๊ป เล่นกากวันแสกๆรบกวนชาวบ้าน คนจะทำมาหากิน โอ้ยเหี้ยไม่หมด คนนิ่งๆหน่อยดิวะ เออเข้าหัว เข้าหัว เข้าหัวคมๆเข้าหัวคมๆเข้าหัวคม เข้าหัวเน้นๆเข้าหัวเน้นๆ ผมคนดี
Move yourself. There's
เฮ้ยมึงตัวปลอมเหรอ สบายแล้ววะไม่หาหรอกมั้ง จะรูทของ เฮ้ยมึงอ่ะ ทักทาย
Crazy? Please, no.
โอ้ยเหี้ยมากู อย่าไม่รู้ อ้า อ้าใช่ไหม โอ้ยเหี้ย เฮ้ยมันหนีอ่ะ ชั้นสองเหรอ
Come on, we got work to do here.
เอ้ยผมขอโทษ
Last warning. You better leave right now.
One of you fellas better plug that son of a bitch.
โอ้ยยังมาชน
Come on, move up.
ยิงดิ จะหนีไปไหนวะ
Mister. Okay, let's move in.
โอ้ตำรวจมาเป็นฝูงอะวะ
Get that bastard!
โอ้โห ยิงไม่กี่คนเองนะเนี่ย
I don't like this at all.
Better think twice about crossing us. All right, let's move in on him.
อยู่ไหนวะเฮ้ย ยิงแม่ง จุกกูดิ
That son of a bitch is a dead man.
Damn, boy, he's thick! Boy, that's a thick-ass
Law's gonna bury you.
ไม
boy!
่
Go get him!
ขอโทษครับขอโทษขอโทษอย่าทำผมเลย
We need to find out what
ไม่ตายอย่างวะ
Freeze! I'm ordering you to stay right there.
Hope you're ready to die in this town.
Losing ground! Kill him!
โอ้ ตายแล้ว ตายแล้วเนี่ย ตายไปหน่อยแล้ว ศพกูนี่หว่า
Uncover your face this instant.
อ้าวไอ้เหี้ยกูลืมไปเข้าหัวอยู่
You're coming with me with
I'm gonna kill you, bastard! Cross the law, we'll put you down.
เฮ้ยเหี้ยแฮกหัวควายต่อยกูตายเออว่าจ่ายค่าหัว
Welcome, friend.
มา มา มีไปไหนวะ อะไรวะ What the fuck หมีไปด้วย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปไหนแล้ววะ ช่างเขาเหอะเขามีความสุขของเขาเอา ฝึกไว้เถอะ อะไรนะฮะ อะไรของเขาวะ ไม่โดนแบนได้ไงวะ
Wow, been a while since you've been back, hasn't it?
มาผมมา ซื้อปืนครับ
So, what are you aiming for today?
ยิงมึงอ่ะ
Uh-huh, go ahead.
หยอกหยอก เฮ้ยดูแต่น่ารักเลยมีปืนอะไรมั่ง อือหืออ๋อกระบอกนี้อ๋อ มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ หน้าตาไม่เท่เลย ซื้อปืนไม่ได้ดูที่ความสามารถดูที่ความเท่
Uh-huh, the Lancaster. Holds 14 rounds, spits them out hard, nice and accurate.
สปริงฟิล
Believe my nephew inherited one of these from his daddy from the war. Got more range than most rifles, except the snipers, of course. Yep.
มันต่างชอบกันธรรมดาอย่างไร รวยสวย รวยอะไรวะ สวย ปั๊ม shotgun ไม่เอา เนี่ยดีกว่าเยอะ รีเพเตอร์ shotgun ไม่เอาอะ รวยช่วยไม่ได้ ปืนพกอยู่ไหนวะ อะไรวะเนี่ย ใครมาสู้อะไรกันนะ อ่ะ เอ้า